เฮ้ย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  volcano volcano เฮ้ยสวยว่ะร็อค เฮ้ย โยสวัสดีค่ะทุกคน
เดี๋ยว
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ใครปิดไฟ
ผมยาวเกิน
อ๋อ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lucky Tree นะคะ
ครับ
วันนี้พวกเรากลับมาทำ Honey Jelly อีกครั้ง
ยังไม่ move on นะครับ
หลังจากที่เราทำไป 3 คลิปแล้ว ใครยังไม่ได้ดูนะคะ คลิปแรกที่เราทำ Honey Jelly เลยคือต้นฉบับที่เป็นแบบน้ำผึ้งอย่างเดียวเลย อันที่ 2 เป็นแบบใส
อืม
2 คลิปเนี้ยต้นฉบับเป็นสูตรของคนเกาหลี แต่คลิปใสอ่ะช่วงท้ายๆที่เราคิดสูตรโกงให้ที่ใช้น้ำเชื่อมอย่างเดียวอ่ะอันนั้นอ่ะเป็นสูตรของเรานะ
เออ ใช่
และอันที่ 3 ที่เราภูมิใจที่สุดคืออี honey jelly โค้กที่เราคิดสูตรขึ้นมาเอง โดยที่เราพยายาม adapt ให้สูตรไม่ต้องใช้ corn syrup เพราะเรารู้ว่า corn syrup มันหายาก ใครอยากดูคลิปไหนก็กดเข้าไปเลยค่ะ จะทิ้งไว้ที่ตัว i เนี่ยนะคะ กดเข้าไปเลยใครยังไม่ได้ดูนะ หลังจากที่เราทำอ่ะ เราเจอคอมเมนต์หนึ่งที่เป็นที่มาของคลิปนี้
อันนี้
พี่คะเราสามารถทำให้มันออกมาเป็นหนืดๆอย่างนั้นโดยไม่ใช่น้ำผึ้งได้ไหมคะ
อ่า
อ่านแล้วตีนไก่นะผัก
โอ้โหอย่างแรกคือไม่ใช่ honey jelly แล้วนะครับเป็นอย่างอื่นนะครับ
ก็พูดง่ายๆว่าน้องเขาอะถามมาว่า พอจะทำด้วยอย่างอื่นได้ไหมให้มันได้ออกมาเป็นเอฟเฟกต์ที่แบบเหมือนบีบแล้วตั้งเป็นยอดๆแล้วหนืดๆแบบเยลลี่อย่างนั้นอะเราก็เลยไปศึกษามา และในที่สุดค่ะทุกคน หลังจากเว้นห่างมาเป็นอาทิตย์เราก็ทำสำเร็จค่ะ
เราได้ค้นคว้าวิธีทำ honey jelly โดยไม่ใช้น้ำผึ้งโดยไม่ใช้ corn syrup เลย
ไม่ใช่ corn syrup แล้วใช้ส่วนผสมแค่ง่ายๆ ใกล้ตัวใกล้แค่เอื้อมมือแค่นี้เท่านั้นจะเป็นไร
ไปดูเลย
ก่อนไปดูกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาทำ honey jelly จาก ลูกอม
ฮะ
ลูกอมนี่แหละ
เดี๋ยวนะ
มันจะเป็น honey jelly สูตรแรกที่ไม่มีน้ำผึ้งและไม่มี corn syrup ด้วย
เดี๋ยวถ้าอย่างนั้นมันไม่ควรเป็น honey jelly แหละครับมันควรถูกเรียกว่า candy jelly มากกว่า
เปลี่ยนชื่อให้มันเลยไหม
เปลี่ยนเถอะ
เปลี่ยนชื่อ
ไม่รู้สึกผิดเหรอเพิ่งร้องไห้หมดแล้วเนี่ย
<laughs> ไม่มันเป็นเมนูฮิต honey jelly ไง แต่ว่าเราเอามากลายพันธุ์กลายเป็น candy jelly เฮ้ย
เรามาดัดแปลง
เป็นตัวแทนคนไทย คิดสูตรใหม่ค่ะ โดยที่ลูกอมที่เราจะใช้ดูจากซากสิ อันเนี้ยมี XO แฮกและก็โอเล่
ทุกคนน่าจะสังเกตเห็นรอยฉีกนะครับว่าเอ๊ะทำไมซื้อมาใหม่ๆมันมีรอยฉีกคือมันเกิดขึ้นจากการที่เราลองมั่วลอง
ทดลอง
ทดลองค้นคว้าทำดูว่ามันจะทำเป็นเจลลี่ได้ยังไงนะครับซึ่งเรา
จริงๆ ตอนแรกโอเล่มันเยอะกว่านี้มากเว้ยเช้งทำไหม้ไป1ถุง แล้วก็ <laughs> ทดลองจนสำเร็จไปอีก1ถุง
ครับต่อเดี๋ยวเราให้ดูหน้าตาตอนที่เราทดลองดูดีกว่าครับว่ามันเป็นยังไง
นี่คือสภาพเบื้องหลังการคิดค้นสูตรของเรานะคะ ก็หลังจากที่เว้นคลิป honey jelly ไปหลายคลิปเลยใช่ไหมเพราะว่าเรากำลังซุ่มทดลองอันนี้อยู่เนี่ยแหละ จนสุดท้ายเนี่ยค่ะทุกคนความสำเร็จของเราสูตรนี้ไม่มีเครดิตไหนทั้งนั้นนอกจากลัคกี้ทรีนะคะ ก็ไปดูกันนะว่ามันจะทำจากอะไรบ้าง อี หลังจากการพยายามทดลองทำด้วยลูกอม
ประมาณ896ครั้งลองดูนะครับ
อ่ะลอง เฮ้ยมันน้อยไง มันเลยบีบได้แค่นี้มันเป็นอากาศแล้วไหนลองหยิบมาดูดิ
เฮ้ยหยิบได้เหมือนเลยว่ะเช้ง
ใช่ไหมเฮ้ยใสสวยด้วยว่ะ นั่นแหละคือเหตุการณ์เมื่อคืนนะคะก็บอกก่อนเลยว่าลูกอมที่เราเลือกมาใช้เป็นลูกอมที่ไม่มีไส้ทั้งหมดทุกคน
มีแต่ม้ามกับตับอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ มุกเป็นลูกอมใสๆอย่างเงี้ยอะ
มุกเคียอะไรกูนะ
<laughs> กูก็เอาไปเลย <laughs> ลูกอมใสๆอย่างเงี้ยที่ไม่มีไส้
อ่า เออเออเออ
ไออันเนี้ยก็เป็นใสๆโอเล่ก็ไม่มีไส้อันนี้ก็ไม่มีไส้นะคะถ้าอยากลองไปทำตามแล้วต้องการให้ได้ผลที่ค่อนข้าง
อ่า
safe ว่าน่าจะรอดก็เอา3ยี่ห้อนี้เลยก็ได้
นี่เลยครับ
ไปมาเริ่มขั้นตอนการทำกัน
วิธีการทำยากแค่ไหนไปดูกันเลยนะครับ
วิธีที่เราจะใช้เริ่มต้นเราต้องละลายลูกอมกับน้ำก่อนนี่เทน้ำแค่นี้พอแล้วแล้วเราจะใช้ขวดนี้เลยทุกคนมันเป็นขวดกระจุมกระจิ๋มหวังว่ามันจะโอเคทนความร้อนได้นะมาร่วมภาวนาไปด้วยกันเริ่มต้นเราอะอยากตอแหลลองทำเป็นแบบไล่สีอะหรอ
อ๋อแล้วมีลูกอมสามสีพอดีนะครับตอนนี้
คือเราขี้เกียจมานั่งทำสีละขวดเรารู้สึกว่ามันเยอะเกินกินได้หมดหรอกเนื้อออกปะก็เลยโอเคงั้นลองรวมทุกสีไปในขวดเดียวแต่ถ้าเราเอามาผสมกันหมดเนี่ยมันจะออกมาเป็นสีน้ำล้างพู่กันไงมันทุเรศ
เป็นสีมัวมัวคำคามที่ไม่สวยเลยนะครับ
เราก็เลยคิดว่าอ่ะเดี๋ยวลองดูดีว่ามันจะได้ไหมไม่รู้จะรอดไหมนะทำให้เป็น layer อะเราจะเอาสีเข้มเนี่ยสีอันเนี้ยสีอะไรอะส้มเหรอน้ำตาลเหรอ
ออกน้ำตาลนะครับสีชาสีชา
สีชาเราจะเอาสีชาไว้ข้างล่างแล้วเราก็จะเอาโอเล่ ไว้เป็น layer ที่2แล้วก็สีเหลืองของแฮกเนี่ยเป็น layer ข้างบน
ไล่สีประมาณว่าน้ำตาลแล้วก็เหลืองแล้วก็แดงน้ำตาลแดงแล้วก็เหลือง
นั่นคือภาพที่คาดหวัง
ปรากฏออกมาเป็นน้ำล้างพู่กันอยู่ดี
สุดท้ายมันจะออกมาเป็นยังไงก็แล้วแต่แต้มบุญเรานะเอาเป็นว่าเราต้องค่อยๆละลายทีละสีนะคะจริงๆตอนเราทดลองอ่ะเราทดลองทำในไมโครเวฟนะคะถ้าจะทำไมโครเวฟก็ได้นะแต่เราเจอความยากนิดหนึ่งเจอความยากนิดหนึ่งตรงที่ห้ามเผลอถ้าเกิดแกทิ้งในไมโครเวฟนานเกินไปประมาณว่าแบบเผลอปล่อยไว้แบบเผลอไปหยิบของไปรับโทรศัพท์อะไรเงี้ยเขาไหม้นะคะจะกลายเป็นน้ำตาลไหม้คาราเมลดำปึ๊ดเลยค่ะ
เดี๋ยวที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยใช้แค่ลูกอมกับน้ำเหรอวะ
ใช่
เฮ้ย
แค่ลูกอมและน้ำ
เฮ้ยจริงเหรอ
กูให้น้ำผึ้งมะนาว
เฮ้ยจริงปะเนี่ยอ๋อโอเคคือต้องบอกอย่างนี้ทุกคนเวลาเช้งมันลองทำอะไรอย่างเงี้ยร็อคไม่รู้เรื่องด้วยนะเพราะว่าร็อคไม่มีความรู้เรื่องอาหารเท่าไหร่น้ำตาลเรียบร้อยแล้วนะครับ
<laughs> จริง คือจริงๆอ่ะมันก็ยังพอมีเหลือแหละแต่เรารู้สึกว่าสีน้องเนี่ยเขาค่อนข้างเข้มอาจจะเอาประมาณเท่านี้ลองดูก่อนแล้วกันถ้านี้น้อยไปเดี๋ยวก็ไปหนักที่โอเล่แล้วกันไปหนักสีอื่นและขั้นตอนต่อมา very easy เทน้ำลงไป ลองเอาประมาณเท่าๆกับลูกอมอ่ะพยายามกะให้มันประมาณเท่าๆกับลูกอมที่เราใส่เข้าไปแล้วก็ไฟอ่อนจริงๆไฟกลางก็ได้แต่คอยหูไวตาไวไว้นะคะเพราะลูกอมมันเป็นน้ำตาลมันไหม้ง่ายมากเอานะก็อันนี้เราลองซักไฟอ่อนก่อนสาเหตุที่ทำไมเราถึงทดลองเอาลูกอมมาทำเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมสูตรที่เป็นสูตรใส
อ่า
honey jelly อ่ะมันทำจากน้ำตาลน้ำแล้วก็ corn syrup ใช่ไหมสิ่งที่มีทั้งน้ำตาลและ corn syrup ก็คือลูกอมค่ะ
โอ้
ลูกอมมันทำจากน้ำตาลและ corn syrup เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยฮัลโหลในเมื่อมันมี2อย่างนี้และเหลือน้ำอีกอย่างหนึ่งทำไมเราไม่จับคู่มันไปเลยและฉันก็เลยลองละลายมันเล่นๆปรากฏว่าเอ้าได้
<laughs>
จริงๆมีอีกอย่างหนึ่งนะตอนแรกอาจจะบอกท้ายคลิปแต่บอกตอนนี้เลยแล้วกันจริงๆมันมีอีกอย่างหนึ่งที่ทำจาก corn syrup และน้ำตาลเหมือนกันนั่นก็คือเยลลี่หมีถ้าใครจำได้ไอเยลลี่โค้กอ่ะเราก็ใช้ gummy เยลลี่โค้กแทน corn syrup
เออใช่
ต้องบอกว่าใช้แทนกันได้อยู่แต่มันไม่แข็งแรงเท่าสูตรนี้นะคะเพราะว่าอันนั้นน่ะมันมีเจลาตินร่วมด้วยเจลาตินมันก็เลยทำให้ honey jelly ของเรามันค่อนข้างจะอ่อนแต่ถ้าใครชอบแบบนิ่มๆเหนียวๆอ่ะก็ใช้เป็นแบบพวก
อ่อนตัว
gummy bear ได้นะแต่อันเนี้ยสวยกว่ามันได้ความเงาแล้วแบบยืนได้มากกว่าอ่ะเริ่มละเริ่มร้อนแล้วนะคะเนี่ยเราต้องคอยแบบใช้เวลากับเขานิดนึงนะคะวิธีนี้เป็นสูตร hack ที่ใช้ของใกล้ตัวแต่ไม่ใช่วิธีง่ายนะคือเราก็ต้องพิถีพิถันนะระวังน้ำร้อนด้วยมันกระดีดมันดีดเด้งอยู่นะคะ
ต้อง ทุกคนสังเกตไหมว่าตอนนี้ลูกอมของเรามันเริ่มหลอมรวมกับน้ำแล้ว
ใช
แล้วมันก็เดือดปุดๆดีดกระเด็นกระดอนเต็มไปหมดเลยระวังด้วย
่ ดูขอบดิ
คือไอ้พวกเนี้ยร้อนมากนะระวังนะทุกคนโคตรร้อน
ใช่ใช่ ต้องระวังมันค่อนข้างจะแบบดีดเด้งอยู่ใช้ได้
โดนไปหยดนึงนี่แบบอ้าเลยนะ
แบบไกลๆหน่อยอย่าเอาหน้าไปใกล้ๆนะพูดเลยอันตรายโดนตานะคะเนี่ยระยะนี้ได้ยิ่งดีเลย
เยี่ยมไปเลย
A few moments later.
นี่สิ่งที่เป็นสัญญาณก็คือถ้าเกิดสมมุติเราปิดไฟแล้วใช่ไหมน้องเขาเป็นอย่างเงี้ยท่านผิวหน้าเขาเป็นอย่างเงี้ยเห็นนะแปลว่าเริ่มจะได้แล้ว
ถึงกับเห็นเงาสะท้อนของหน้าเช้งในนี้เลยนะครับ
จริงเหรอฮัลโหลเห็นริ้วรอยบนผิวหน้าเขาแล้วใช่ไหม
เห็นชัดเลยครับ
ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยถือว่าเริ่มได้แล้วแต่วิธีที่ชัวร์ที่สุดกับการจะบอกว่ามันได้อย่าง
เหมือนเดิม เอาเข้าไปว่ายน้ำ
ใช่โอ้โหความรู้สึกเหมือนตอนตักน้ำผึ้งเลยว่ะล็อก
คล้ายๆกันนะครับทุกคนสีก็คล้ายๆกัน
วิ นี่แอบหนืดไปหรือเปล่าถ้าหนืดไปอาจจะต้องเติมน้ำลองดูนะบวบ
ลงไปแล้ว
หน้าที่เหรอ
อะไร
แจ็คมันหน้าที่ของแกบ่อย
กูต้องเป็นแจ็คอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยนายต้องมีความอดทนนี่เริ่มจะเป็น soft clay แบบพอจะปั้นดินน้ำมันได้หรือยัง
ถือว่าประมาณนี้ได้เลยนะเช้งนะ
ไหนขอลองหน่อยโอเคประมาณนี้เลยกำลังดีถ้าแข็งกว่านี้อาจจะแข็งไปละ
โอเคไหม โอเคทุกคนพอเราได้ความเหนืดที่ต้องการแล้วเดี๋ยวเราจะทิ้งน้องลูกอมเนี่ยให้เย็นตัวสักพักหนึ่งนะ
นี่ ตอนนี้เนี่ยน้องเขาก็เย็นตัวระดับหนึ่งแล้วน่าจะใกล้เทลงได้แล้วนะคะเราก็เตรียมขวดของเราเทน้ำอะไรให้เรียบร้อยและสำหรับใครที่ไม่มีกลวยหรือว่าไม่อยากกลวยพังคือถ้าเกิดใช้กลวยมันจะเหนียวมากเว้ยมันจะแบบติดในกลวยแล้วมันล้างยากเราก็เลยจะแนะนำวิธีทำกลวยแบบใช้แล้วทิ้งให้ของมาก
นี่
นี่มันก็คือขวดอีกอันนึงนั่นแหละ
กรวยอเนกประสงค์นะครับเฉพาะกิจมากๆ
มันจะได้ไม่ต้องล้างไงใช้แล้วทิ้งไปเลยจ้า
เขาพันไว้ด้วยสกอตเทปก็ได้ง่ายๆอ่ะได้ละกรวย
นี่แค่นี้แหละ อ่ะนี่กลวย DIY ของเรา
ใช่
เราก็จะเทเลยไหม
เทเลย
มาถึงเวลาแล้วน้องจะไม่ล้มใช่ไหมล็อก
ดูสิ ช่วยจับ เป็นทุกอย่างนะครับ เป็นทั้งตากล้อง เป็นทั้งฝ่ายประดิษฐ์นะครับ เป็นทั้ง
เอ้ย
ขาจับนะครับ เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจริงๆนะครับ
สุดยอดเลยบอยวิสีสวยมากเลยว่ะ ใสๆ
ประมาณนี้นะครับ ไม่ร้อนเกินไป ไม่เย็นเกินไป ประมาณนี้เลยเทเสร็จแล้วเจอกัน
สุดท้ายก็เละเทะนะคะ
แต่ไม่เป็นไรเราก็เทได้โดยสวัสดีรูปภาพนะครับ
นี่ไงตามที่เรากะไว้เลยว่าเรากะว่าจะเอาสักประมาณ2ป้องต่อมาก็
อันนี้
ล้างกระทะค่ะ
เราต้องล้างกระทะแล้วก็ทำแบบเดิมทุกอย่างกับ
กับสีแดง
แล้วก็สีเหลืองด้วยคืนนี้ยังอีกยาวไกล
เหลือง ไปเหมือนเดิมกับโอเล่
นี่
ได้แล้วครับโอเร่
เนื้อเดียวกันแล้ว
แล้วก็ทดลองแล้วเป็นเม็ดแล้ว
ปั้นได้ไหม
มันได้แล้วนี่
ปั้นเป็นขี้มูกสีแดงดีดขี้มูก <laughs> ดีดไม่ออก
ขี้มูกติดนิ้ว
อ่ะแล้วเดี๋ยวเราก็รอให้เย็นแล้วก็เทลงขวดเหมือนเดิมแต่ว่าเราจะเทเป็นระยะที่2นะครับนี่ตรงนี้
น้องเขาเย็นตัวลงระดับหนึ่งแล้ว
พร้อมที่จะเทลงขวดแล้ว
น้องจะพอไหมเนี่ยมาลุ้นกันนะคะพร้อมไหมล็อก
พร้อมแล้วจ้า
ไม่ช่วยจับแล้วเหรอ
ช่วยก็ได้วะ
กลัวทำมันคว่ำไปแล้วน้องเขาแยกชั้นกันป่ะเขาไม่ปนกันใช่ไหม
ตอนนี้มองไม่ค่อยเห็นฮะเอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ปนไม่ปนเฮ้ยยา เฮ้ยปะฮอปะเฮปะโฮ
ต่างคนต่างอยู่นะน้องเราไม่ไปปนกับเพื่อนนะรู้ไหม
เฮ้ย
เอ้ยสีมุ้งมิ้งมาก
หอยเหรอ
โอ้โหน้ำผึ้งมะนาวด่วน
เทเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้มีความไล่สีว่ะ
เอ้ยสีแดงเยอะว่ะ
แล้วก็ต่อไปก็คือสีสุดท้ายนะครับสีเหลือง
สีเหลืองไปแบบเร็วๆเลยครับสีสุดท้ายแล้วครับ
สีเหลือง yellow แล้วมะม่วงอ่ะ
นั่น mango
<laughs>
ขอแบบ high speed เลยละกันไปว้าปิ้ว ว้าวเสร็จแล้ว
โคตรไว
ว้าบมา
จริงๆผ่านไปประมาณเกือบ2 ชั่วโมงครับ
จะหลับแล้ววันนี้ตี 1จะได้กินไหม honey jelly ไม่ใช่ candy jelly
Candy jelly
เอามาชั้นสุดท้ายอุ้ยลัก กระทะติดตายแล้ว
กระทะติดไอเตาไฟฟ้าเลยมันเหนียวมากอ่ะ
แค่คิดถึงตอนล้างก็อยากร้องไห้แล้วนะคะ
อ่ะมาเทกันเถอะ
พร้อมไหมล็อก
ต้องจับแล้วใช่ไหม
ใช่รวดโหขอบเต็มๆแยกชั้นเปล่า
ได้อยู่ไอ้ยะ
ตั้งใจเทจัดๆก็จะเงียบๆหน่อยน้องปนกัน
เสร็จแล้ว แต่ก็โอเค
วิด้านนี้สวยมากดูด้านนี้ดิ
ด้านนี้ก็แยกสีอยู่โอเคนั่นแหละที่เหลือก็คือต้องรอแช่ตู้เย็นให้เขาเซ็ตตัวนะครับ
ได้แล้วสีสวยมากเลยมีความ ไล่สี ลาก
พรีเซนเตอร์
โอ้โหท่าพรีเซนเตอร์
Candy Jelly
แรงอีกแรงอีก
ไม่ไหวแล้ว แรงอีก แรงอีก ตีหนึ่งแล้ว มันแรงไงตอนนี้
ทุกคนตอนนี้แม่งตีหนึ่งแล้วอ่ะ
มา
มาเป็นหน้าที่ที่ต้องใช้กล้ามเนื้อของร็อค
กล้ามเนื้อนิ้วกล้ามเนื้อข้อมือกล้ามเนื้อมือทุกอย่างนะครับอ่ะกล้องโฟกัสตรงนี้นะครับตัวนะตัวนะจะขึ้นมาแล้วนะ
โย
โอ้โห
โย
เฮ้ย
โย
เฮ้ย
โย ทำไมน้องเป็นตัวเอสอะเหรอ
เฮ้ย เฮ้ยมันยาวมากเฮ้ยสี
ลองไว้ จะหกแล้วเฮ้ยสวยสีโคตรสวยเลยไล่สี
ผสมกันแบบสวยมาก
เฮ้ยฉันไม่ได้คาดหวังว่าน้องเขาจะแบบไล่สีกันขนาดนี้
หอยทากหรือเปล่า
โอ้ยล็อกฉันอยากกิน XO ข้างล่างอะ
ต้องรออีกหลายๆวันนะกว่าเราจะบีบข้างบนออกมาหมดอ่ะไปดูสีดิ
โอ้ยสีสวยมากเลยอะ
โคตรสวย
ดูดิทุกคนแบบสีเหมือนพระอาทิตย์ตกดินอะ
เมื่อกี้กล้องจับได้ไหมครับ
ได้ครับอุ้ยมองไกลๆเป็นกุ้งไปแล้วอะมีคนบอกว่ามีอะไรเจ๋งๆมาโชว์
นี่ เดี๋ยวนะดูนะจับที่ขวดนะครับจับที่ขวด
จับที่ขวด
ไม่ใช่หมายถึงว่ากล้อง
เฮ้ยแบบลาวาเฮ้ยสวยเหรอ
สวยไหม
เฮ้ย it's like a lava เฮ้ยถ้าเกิดบีบตอนนี้นี่คือ volcano มากเลยนะเว้ย
บีบ
เอาจริงเหรอเฮ้ย volcano volcano เฮ้ยสวยมากเหรอ เฮ้ย volcano
ว้า
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ
เฮ้ยเอาจริงๆบีบไม่ยากเท่าไหร่นะเพราะอะไรรู้ป่ะ
จริงเหรอเพราะอะไร
กูแช่ตู้เย็นแป๊บเดียว
อ๋อ
<laughs> ไม่มีเวลาแล้วไงมันดึกแล้ว
อันนี้นี่บอกชัดๆว่าเราแช่ในช่องฟรีซไปประมาณเกือบชั่วโมงอ่ะ
ใช่อ่ะลองชิมแค่นี้พอแล้วกันนะเพราะว่ามันจะได้ไม่หวานเกินไปก่อน
เฮ้ยบีบขึ้นมาสูงๆหน่อยกัดหัวเลย เงี้ย เหมือนไหมเพราะว่าล็อกเป็นคนชิม honey jelly มาทุกอันอ่ะ
เหมือนมากคือมันเหมือน honey jelly ทุกอย่างเลยเว้ยแต่ว่าเป็น honey jelly ที่เปรี้ยวขึ้นแล้วก็ไม่ค่อยเลี่ยน
เพราะว่าลูกอมมันเปรี้ยวใช่ไหม
ใช่เพราะลูกอมมันเปรี้ยวคือมันมีกลิ่นแล้วก็รสชาติของลูกอมชัดเจนมาก
คือไอ้ honey jelly มันคือน้ำผึ้งน้ำผึ้ง่
ใช
อีกอันแบบใสก็คือน้ำเชื่อมกูแดกน้ำตาล
texture ของมันอะความเหนียวความหนืดเฮ้ยเหมือน
มันคือ honey jelly
honey jelly มากแต่อันนี้เป็น candy jelly
เย้ภูมิใจอ่ะ
เฮ้ยมันแปลกใหม่มากมันก็ดีพอๆกันไม่แพ้กันเลยไม่แพ้ honey jelly เลยบอกเลยทุกคน ยังขอเตือนเหมือนเดิมทุกคลิปนะบริโภคแต่น้อยเพราะว่ามันเปลือง
มันไม่ใช่มันเปลือก
<laughs> ล้อเล่น
มันเป็นน้ำตาล
มันจะไม่ดีเดี๋ยวมันจะอ้วนนะครับแล้วมันก็จะให้พลังงานมากเกินไปนั่นแหละ
กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราเหมือนเดิมนะคะเราจะไปสรรหา create เมนูสร้างสรรค์เจ๋งๆ สไตล์ลัคกี้ทรีอีกนะคะ
ครับ จริงๆเรา move on แล้วนะครับเรา move on จาก honey jelly ไปนานแล้วนะครับ
จริงๆเราจะ move on แล้วแต่ว่าแฟนคลับเราทิ้งโจทย์ไว้ไง
เรา ก็เลย move on เป็นวงกลมนะครับ
คือแบบมันมีโจทย์ให้เราคาใจแล้วก็เลยแบบมันต้องตอบสิวะอะไรอย่างเงี้ย
และเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายทุกคนวิฮิว
วิ
ฝันดีครับถ้าใครดูตอนกลางคืน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อยากชิมมันนี้อ่ะเนาะ
อ่ะเอาส้อมตักกินเลยเนี่ยดูดิเพราะเวลาตักส้อม เออเป็นเจลลี่จริงๆว่ะ
มันออกมาโดนไฟอ่ะตอนเนี้ยชิมหน่อยชิมหน่อยชิมหน่อย
ชิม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 เป็นไงอร่อยนะมันเหมือนกินลูกอมผสมกันอ่ะ
เฮ้ยมันคือ honey jelly จริงๆโหถ้าเราแช่ไปอีกสักอุ้ยมันเปรี้ยวเหอะ
เออ เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว